ท่านเออท่านท่านประจำอยู่ไหนฮะจำอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่อยู่ที่การท่าเรือครับท่าเรือใหญ่
แล้วอ๋ออ๋ออ๋อครับผมก็ทหารเก่าเหมือนกัน
นี่
นาวิกโยธิน
ครับ ผมก็เคยมาตอนนั้นมามา
<laughs> อยู่ อยู่ค่ายพันสอง
มาตรวจที่ตรงไอ้คลองใหญ่อะเขาจะยกท่าเรือคลองใหญ่ให้ไง
อ๋อ อ๋อครับผม
แต่ยังไม่ได้รับนะตอนเนี้ย
เออยังไม่รับใช่ไหมยังฮะ
เพราะว่า
อ่าครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวก็เตรียมตัวนะครับใครแบกตู้พระธรรมของเปีย ครูสายโยมารับเลยครับรับหงายมือนะครับหงายมือ อ่า เดี๋ยวหีบศพอย่าเพิ่งเคลื่อนนะครับเดี๋ยวให้รอให้ด้านหน้าให้พร้อมกันนะครับ ขยับมาเลยครับลูดตามมาตามสาครูสายโยงอย่าจับแน่น ลูดมาเรื่อยๆครับรถอย่าเพิ่งเคลื่อนนะครับขยับมาครับขยับเดินหน้ามาเลยครับ นะเพื่อ อ่าลูดมา เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับอ้าวมาเลยเคลื่อนมาเลยครับ อ้าวเปียไปเลยครับเดินอ้าวพร้อมเดินเลยครับเดินนะ คนลูดเดินหน้ามาอีกครับอ่าเดินหน้ามาข้างหลังรู้สึกจะชิดไปหน่อยเนาะ <laughs> เดี๋ยวรถอ่าเดี๋ยวรถชนนะฮะ อ่าคนอ่าคนเคลื่อนมาด้านหน้าเลยครับคนขยับมาด้านหน้าเลยครับนะฮะเนาะ เดี๋ยวข้างหลังจะชนเอา อืมอ้าวเดินเปียเดิน นะนี่ ก็บอกว่าความตายชายนารีหนีไม่พ้น จะยากดีมีจนก็ต้องตายกลายเป็นผี ถึงจะรักก็ต้องล้างห่างทันที ไม่วันนี้ก็วันหน้าช้าหรือเร็วนะครับ นะวันนั้นเราอยู่บนโลกใบนี้เนาะเราก็สร้างบุญสร้างกุศลไว้ นะครับ ทรัพย์สมบัติที่เราสะสมกันมาเนาะไม่มีใครนำติดตัวไปได้สักคนเลยนะแม้แต่ ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟนะครับนะ อันนี้ก็คือสัจธรรมของชีวิตนะฮะ ใหม่ไม่ อ่าออกขวานิดนึง นะครับ เอ๊ะใครปิดเสียงแล้ว ครับก็ต้องขอบคุณนะพวงหรีด นะจากเรือโทกิติคุณนาคคุณพรนะโรงเรียนขลุงรัชดาพิเศษรุ่นแปดนะครับมรุ่นแรก ขอบคุณ รองผู้ว่าการ นะครับฝ่ายบริหารท่า และก็เครื่องมือ ทุ่นแรงนะครับ ขอบคุณ ทีมงานเก้า สุบานเพื่อนนะฮะที่นำพวงหรีด คุณ ธนา วัฒนานะเลขานุการดรมนัสโนนุชมูล Miracle of Life นะครับ ขอบคุณสทประมวลพ่วงดี รองประธานประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาวครับสทบอมสทหนูสทแอลสทยุ้ยและสทใจนะที่นำพวงหรีดมาเคารพศพครับ ขอบคุณคุณแผนนะ
รอบครึ่ง
หานอก
สัญญาณไม่พอ
ยานไม่พอ ครับขอบคุณสมาคมชาปนกิจลูกเสือชาวบ้านอำเภอขลุงนะครับ อาลัยรักว่าที่ ร้อยตรีชลิตนะ เลมมณีนะฮะหรือช่างโต้ง ว่าที่ คุณรองผู้อำนวยการฝ่าย บริการท่านะแล้วก็เครื่องมือทุ่นแรง ขอบคุณท่าเรือกรุงเทพนะครับที่นำพวงหรีดมาขอบคุณนายกสมบูรณ์จริตงาม และคณะผู้บริหาร เทศบาลตำบลวันยาวครับที่นำพวงหรีดมาเคารพศพ ขอบคุณสัญญาคุณสัญญาสุขสะอาดครับบริษัท วี ที อะ กะลิอินเตอร์เทส จำกัดนะฮะ ขอบคุณชมรมฟุตบอล